ดีใจครับ เห็นว่าพี่เขาจะเอามาสร้างอีกห้องหนึ่งให้ลูกชายก็ดีใจครับ ส่วนอกไก่รอบนี้ซื้อมา2กิโลรอบแล้ว2กิโลก็ยังไม่หมดเลยอกไก่ปั่นนี่ยังไม่ทำ สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา 7:30 นนะครับเดี๋ยวผมจะส่งเด็กไปโรงเรียนก่อนนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับตะกี้ไปส่งเด็กมา เป็นเวลาตอน 7:50 เกือบสายเลยครับนี่แหละเช้าวันจันทร์ชีวิตในเมืองมันจะวุ่นวายนิดนึงฮะต้องเตรียมเวลาเผื่อเวลาดีๆไม่งั้นจะสายได้ โอเคตอนนี้ผมติดไฟแดงอยู่เอาไว้เดี๋ยวพอถึงบ้านเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันครับว่าวันนี้เรามีอะไรทำบ้างไป นะครับก็พอมาถึงบ้านก็พี่เขากำลังซ่อมอยู่นะครับ ผมกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับก็กลับมาถึงก็พี่ช่างก็กำลัง ทำการซ่อมอยู่นะครับก็ นี่เนาะก็จะมีบางส่วนของพื้นที่จะต้องซ่อมแซมนะครับ เพราะว่า ผมหนีจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับเพราะว่าด้านล่างเนี่ยเสียงดังมากเลยพี่เขากำลังใช้ลูกหมูในการเจียแผ่นกระเบื้องเพื่อเอาเข้าตามซอกนะครับก็ คิดว่ากระเบื้องเนี่ยพื้นที่จอดรถนะครับคิดว่าน่าจะเสร็จภายในวันนี้แหละ แต่ว่าจะใช้งานได้จริงๆก็คงพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องทำความสะอาดต้องขัดต้องถูจัดการฝุ่นกับสิ่งสกปรกออกทั้งหมดนะครับแล้วก็ วันนี้อีกอย่างหนึ่งที่พี่ช่างต้องทำก็คือในส่วนของห้องน้ำผมนะครับห้องน้ำผมเนี่ยมันจะมี เหมือนกับว่าตรงฝาท่อระบายครับขอบๆมันเนาะมันจะมีการรั่วซึมของน้ำนิดหน่อย ก็เลยจะต้องให้พี่เขามาทำการอุดยาแนวใหม่อีกรอบหนึ่งซึ่งกว่าพี่เขาจะขึ้นมาก็คงสักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงครับเพราะว่าต้องจัดการด้านล่างให้เสร็จเนาะจัดการด้านล่างเสร็จปุ๊บ ขึ้นมาอุดยาแนวตรงห้องน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็ลงไปยาแนวตรง กระเบื้องด้านล่างลานจอดรถอีกทีหนึ่งครับ เนาะมันจะได้ไม่ทำงานซ้ำซ้อนกัน โอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้เวลา 9:05 น.เดี๋ยวผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับขอนอนสักชั่วโมง2ชั่วโมงเนาะแล้วเดี๋ยวตื่นมาเจอกันใหม่ครับเจอกันครับ ตอนนี้ 10:10 น.ครับพี่ช่างขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะแอบถ่ายให้ดูว่าพี่ช่างเขาต้องทำตรงไหนนะครับ โอเคยังไม่ได้นอนเลย คือผมต้องบอกเลยว่าตะกี้เนี่ยตอนที่พี่เขาใช้ลูกหมูเจียตัวท่อระบายเสียงดังมากแล้วก็สิ่งที่เราเจอและหนักที่สุดก็คือ ฝุ่นพวกซีเมนต์พวกอะไรพวกนี้พวกปูนเนี่ยกระจายเต็มห้องน้ำเลย เพราะฉะนั้น ผมรู้แล้วว่าผมต้องทำอะไรต่อ นี่นะพอเขาทำเสร็จเนี่ยผมเนี่ยจะต้องไล่เช็ดทำความสะอาดห้องน้ำใหม่ทั้งหมดเหมือนกับว่าผมต้องล้างห้องน้ำนะทุกคน โอ้โหสุดยอดโอเคงั้นเดี๋ยวผม รอดูพี่เขาแป๊บหนึ่งเนาะว่า ซ่อมได้ยังไงบ้าง โอ้ยเหนื่อยวิ่งลงไปเอาพัดลมมา ผมต้องใช้พัดลมตัวเล็กๆอ่ะดูดควันออกทำให้อย่างนั้นนะโอ้โหหายใจไม่ออกนะครับทุกคน โอเคงั้นเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูหลังทำเสร็จเนาะเพราะว่าระหว่างทำคงไม่ได้ โอเคครับอัปเดตเนาะก็ตอนนี้พี่เขาซ่อมเสร็จละแต่มันยังมีฝุ่นอยู่หน่อยๆนี่ เดี๋ยวผมจะไป ถ่ายให้ทุกคนเห็นชัดๆแล้วกันว่า ทำอะไรไปยังไงบ้างเนาะโอเคนะครับ นี่นะครับก็จะมีพวกคราบปูน แต่ยังทำความสะอาดไม่ได้แล้วก็มีตรงนี้ เลยคีย์สำคัญ ตรงนี้แหละที่เขาดึงออกมา แล้วก็เอาใส่เข้าไปใหม่แล้วก็ใส่ปูน อันนี้คือผมต้องเอาพัดลมตัวเล็กมาช่วย ระบายฝุ่นที่อยู่ในห้องน้ำนะครับเพราะว่าจริงๆคือฝุ่นเยอะมาก ผมจะมาอธิบายเรื่องห้องน้ำผมเนาะเนื่องด้วยจากว่าไอตัวรูระบายน้ำอะครับมันเหมือนมันซึมลงไปที่ห้องครัวเหมือน ที่แรกเนี่ยคิดว่าท่อซึมนะแต่ เดี๋ยวลองปรับตรงนี้ดูก่อนว่าเป็นที่ รอบๆหรือเปล่าที่ระบายหรือเปล่าเพราะว่าช่างบอกว่าหลายๆบ้านนะไม่ได้เป็นที่ท่อแต่จะเป็นตัว ปูนที่อยู่รอบๆระบายครับเพราะว่านานๆไปเนี่ยมันก็จะเริ่มสึกเริ่มร่อนนะฮะปูนจะเริ่มร่อนน้ำก็จะซึม เราก็เลยต้องใช้วิธีว่าเราลองเลาะออกมาใหม่แล้วก็อัดปูนเข้าไปใหม่แล้วก็ใส่ตัว กันซึมเข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะใช้งานได้ไหมซึ่งหลังจากที่เขาทำเสร็จไปเนี่ย เขาบอกว่าให้รอทิ้งไว้ก่อนยังไม่ต้องใช้ห้องน้ำสักวันหนึ่งครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ผมจะใส่ตัวยาแนวเข้าไปให้มันสวยงามหน่อยแล้วก็ยาแนวมันช่วยกันซึมได้ประมาณหนึ่งด้วย โอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะลงไปดูด้านล่างครับว่าตัวลานจอดรถเนี่ยเขายาแนวไปถึงไหนละโอเคห้องน้ำของเราเนี่ยเดี๋ยวค่อยอัปเดตวันพรุ่งนี้อีกทีโอเคไปดูด้านล่างกันครับไป โอเคก็อย่างที่เห็นครับว่า ตรงนั้นนะครับผมใช้ เลือกที่จะใช้เป็นตัวยาแนวสีขาวนะครับเพราะว่ามันน่าจะดูสวยดีเนาะมันจะเหมือนในบ้าน จริงๆสีดำก็ดีมันไม่เปื้อนฮะมันขัดมันไม่ค่อยเห็นคราบสีดำด้วยแต่ผมลองใช้เป็นสีขาวดูมันอาจจะดูเหมาะ ดีนะครับตอนนี้ยาแนวก็ยาแนวเสร็จไปแล้วประมาณ 40% ก็เหลืออีก 60% นะครับในส่วนของการยาแนวตรงด้านล่างนี้เนาะลานจอดรถ โอเคแล้วก็เห็นว่าตะกี้เหมือนเขาจะต้องออกไปซื้อแปรงเพื่อทำอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจแต่ว่าอันนั้นเดี๋ยวให้เขาจัดการไปส่วนตัวผมเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นต่อดีกว่าครับไป
สืบมีเหนียงแล้วเนี่ยแค่ดูเองดีกว่า ตายเลยใช่ไหม พิมพ์ใช่ไหมคนเกือบ10
ตอนนี้ เคลียร์บ้านเสร็จหมดแล้วเนาะ ไอ้รอยยาแนวที่เหลือเขาก็ทำความสะอาดเสร็จละบ้านก็ ทำความสะอาดไปนิดหน่อยละเดี๋ยวผมจะต้องเอา รถกระบะนะครับไปขน ส่วนของกระเบื้องที่ลอกออกนะครับเพราะว่า เห็นว่าพี่ที่มาทำบ้านให้เนี่ยเขาอยากได้กระเบื้องนะครับแล้วก็ เราเอาไปทิ้งมันก็ไม่มีประโยชน์นะฮะเราก็เอาไปให้กลุ่มของ คนที่เป็นเขาทำแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าจริงๆมีหลายคนที่อยากได้ก็เดี๋ยวเอาไปเขาหมดเลยเดี๋ยวให้เขาไปแบ่งกันเองเนาะ โอเคเราเอารถมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยว ให้พี่เขาค่อยๆขนขึ้นไปทีละนิดทีละนิดเนาะ ของพวกนี้มันอยู่กับเรามันไม่ได้ใช้เราเอาไปให้กับคนที่เขาได้ใช้ดีกว่า มีประโยชน์มากกว่าเนาะ โอเค โอ้คุณพ่อถึงหาขึ้นเองนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมไปช่วยเขาดีกว่า โอเคครับอัปเดตตอนนี้รถกระบะมีกระเบื้องเต็มเลยนะครับแล้วก็ เคลียร์ส่วนของหน้าบ้านไปเรียบร้อยละ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะเอา กระเบื้องพวกนี้ไปส่งให้พี่เขานะครับเดี๋ยวตรงนี้เคลียร์เรียบร้อยหมดละ โอเคเดี๋ยวเอากระเบื้องไปให้พี่เขากันไป ตอนนี้เราอยู่ที่แคมป์ของพี่ที่มาทำ ก่อสร้างให้เราแล้วนะครับนี่ ก็ตอนนี้พี่เขากำลังจะยกไอ้พวกนั้นลงกันเนาะลงยกพวกกระเบื้องที่เหลืออยู่ลงทั้งหมดนะครับก็ ดีใจครับเห็นว่าพี่เขาจะเอามาสร้างอีกห้องหนึ่งให้ลูกชายก็ดีใจครับที่ว่าของที่เรามีประโยชน์กับคนอื่นครับเดี๋ยวไป ช่วยพี่เขายกลงก่อนนะครับไป โอเคเรียบร้อยขอบคุณมากนะครับผม
ค่ะ
รบกวน3 วัน 4 วันเลยขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรขอบคุณมากๆที่มาส่ง
โอ้ยยินดีครับยินดีขอบคุณมากนะครับ โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ ภารกิจของการรีโนเวทบ้านน่าจะ เสร็จ 90% ละเหลือ 5% ทำความสะอาดแล้วก็ 5% เก็บพวกเล็กๆน้อยๆนะครับ โอ้เหนื่อยใช้ได้ โอเคตอนนี้ ผมเอาอันนั้นให้พี่เขาหมดละพวกกระเบื้องเนาะ มันก็มีทั้งใช้ได้แล้วก็ที่เสียไปบ้างแต่ว่าพี่เขาก็เก็บไปได้หมดครับ โอเค เดี๋ยวเรารีบกลับบ้านกันดีกว่า ไม่รู้มีอะไรอยู่ที่บ้านอีกหรือเปล่าแต่ตอนนี้เหงื่อเต็มแล้วอากาศร้อนแบบมากๆโอเคไปเจอกันที่บ้านครับไป เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่า จริงๆเนี่ยไอ้พวกการที่เราจะเอาพวกกระเบื้องหรือหินดินทรายไปทิ้งเนี่ย มันไม่ได้ทิ้งที่ไหนก็ได้ด้วยนะ แล้วก็การที่จะเอาไปทิ้งเนี่ยหรือบางที่ที่เราไปอ่ะเสียเงินในการทิ้งด้วยนะอย่างเมื่อกี้ที่พี่เขาบอกผมเนาะถ้าเกิด1รถ6ล้อจะอยู่ที่800 บาท แล้วก็ อะไรสักอย่างเนี่ย400 บาท ส่วนรถกระบะเนี่ยหนึ่งคันรถกระบะเสีย200 บาทในการเอาไปทิ้งนะ มันจะมีที่ของเขาเลย ซึ่งอาจจะเป็นที่แบบ ส่วนบุคคลเงี้ย ซึ่ง ถือว่าเป็นโชคดีของผมด้วยละกันที่ ของที่ผมไม่ได้ใช้แล้วมีประโยชน์กับพี่เขาและพี่เขาก็เอาไปเนาะ ถือว่าเราก็ไม่ต้องเสียตังค์ส่วนนั้น แล้วก็พี่เขาก็ไม่ต้อง ลงทุนในการซื้อกระเบื้องเพื่อจะเอามาทำห้องให้ลูกชาย ผมรู้สึกปลื้มปริ่มกับคำว่าทำให้ลูกชายมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมขับรถก่อนถึงบ้านเดี๋ยว recap กัน
ใส่เข้าไปนิดหน่อย หลังจากนั้นก็ใส่น้ำนิดเดียวนะ
ใช่ยาแนวสีดำเหรอ
สีดำเพราะพื้นกระเบื้องมันสีดำ
โอเค จ้ะ
แล้วก็ คนถ้ามันน้ำเยอะก็เติมเข้าไปแต่ว่าใส่น้ำนิดเดียวถ้าเผลอใส่เยอะนะมันจะ
เหลวเกินไป
เหลวทันทีใส่น้ำนิดเดียว
โอเคได้
ทำไม่ต้องเยอะทำแค่นิดเดียว
โอเค
ใช้ไม้ช้อนคนคนคนเอา
รู้สึกจ้ะ
จ้า
แม่ไม่ได้เอาถุงมือให้อ่ะ เป็นไงบ้างไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร ก็แปลว่าภารกิจวันนี้น่าจะเสร็จสิ้นละ เมื่อไหร่ที่พ่อแม่ไม่อยู่บ้านแปลว่าภารกิจเสร็จสิ้น เพราะว่าพ่อแม่สบายใจที่จะออกบ้านแล้ว ส่วนตัวผมคงต้องขึ้นไปเช็ดห้องน้ำก่อนครับ เพราะว่า นั่นแหละ จากที่พี่เขา เทปูนใหม่ตรงนั้นก็คือเละเลย โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอขึ้นห้องก่อน แล้วเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเช็ดกัน โอเค ไป ตอนนี้4 โมงนะครับ โอ้เบลอๆเลย ผมเพิ่งตื่นด้วย นั่นแหละ ก็คือหลังจากกลับมาถึงบ้านผมก็ พักแล้วก็สลบสลายไปเลย ตอนนี้4 โมงนะครับ ผมต้องไปรับเด็กทำงานก่อนเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยกลับมาที่บ้านแล้วก็เห็น พ่อบอกว่าสามารถที่จะลงยาแนวได้เลยนะครับ แต่ว่า ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดห้องน้ำเลย เดี๋ยวกลับมาอาจจะนะครับ อาจจะได้ทำความสะอาดแล้วก็พร้อมกับลงยาแนวไปเลย แต่จริงๆเนี่ยผมยังไม่อยากลงยาแนวครับ เพราะว่าลงยาแนวไปแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าปูนอ่ะน่าจะยังแห้งไม่ดี เราจะรีบลงยาแนวไปก็คงจะไม่ดีเท่าไหร่ครับ นั่นแหละ โอเค เอาไว้เดี๋ยวผมไปรับเด็กก่อน เดี๋ยวว่ากันอีกที เจอกันครับ นี่ผมซื้อออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ มีอกไก่แล้วก็มีขนมปังครัวซองนิดหน่อยก็ เอาไว้กินแก้หิวครับ ไม่ได้อ้วนอะไรมากมาย ส่วนอกไก่รอบนี้ซื้อมา2กิโล รอบแล้ว2กิโลก็ยังไม่หมดเลย อกไก่ปั่นก็ยังไม่ทำ เดี๋ยวผมเอารถเข็นไปเก็บก่อน แล้วก็เดี๋ยว เราจะถือไปแค่นี้เลย มันจะไม่รกทางนะครับ โอเค ได้มาละ2อย่างนี้ เดี๋ยวอีกไม่นานคงต้องทำอกไก่ปั่นกินจริงๆละ จะว่าแดดร้อนมากฮะ โอเค เอาไว้เดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยว ทำอาหารกินกันฮะ บ๊ายบาย เจอกัน ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดหลังจากผมไปแมคโครมานะครับ ผมมาตลาดเพื่อที่จะมาซื้อผักเล็กๆน้อยๆครับ แล้วก็เครื่องเทศ นั่นก็คือผงแกงกะหรี่ไก่ วันนี้ผมจะทำแกงกะหรี่ไก่คลีนกินนะครับ แต่ว่า มีเครื่องเทศให้ดู แต่ว่าผมจะไม่ได้บอกนะครับว่าวิธีการทำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวไปดูเครื่องเทศกัน โอเค อย่างแรกก็คือพริกเผานะครับ อย่างที่2นะครับผงแกงกะหรี่3นะครับกระเทียมพริกชี้ฟ้าหอมใหญ่ต้นหอมผักชีขึ้นช่ายนะครับไป สิ่งที่ผมต้องทำคือ ผสมยาแนวแล้วก็เอาไปปิดตัวฝาท่อระบายน้ำของห้องน้ำผมนะครับที่ทำเป็นเมื่อตอนกลางวันตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่สามารถใส่ยาแนวลงไปได้นะครับ โอเคได้ยาแนวมาประมาณหนึ่งละมันเป็นผงเล็กๆมากอาจจะมองไม่ค่อยเห็นครับ ต่อไปเติมน้ำแล้วค่อยๆเติมน้ำนะครับ โอเคตอนนี้ texture ที่ผมได้มันจะประมาณนี้เนาะ แต่ว่าผมต้องทำให้มันหนืดกว่านี้นะครับ texture ที่ได้ประมาณนี้ เห็นเป็นก้อนๆหน่อย โอเคปึ๊บโอเคนะ โอเคตอนนี้เราได้กาวยาแนวสำหรับการ ใส่ที่ ท่อระบายน้ำของห้องน้ำมานะครับนี่ ไปลองการทำยาแนวครั้งแรกในชีวิตกัน จุดที่ผมจะต้องทำการยาแนวใส่ก็คือช่วงขอบๆนี้นะเนาะ โอเคช่วงขอบๆนี้เป็นส่วนที่ผมต้องยาแนวใส่ ซึ่งจริงๆตอนนี้ตัวปูนยังไม่ได้เสร็จเรียบร้อยดีเท่าไหร่แต่ว่า สามารถทำได้แล้วโอเคเดี๋ยวจะทำให้ดู ผมก็ทำไม่เป็นกันผมดูพี่ช่างเอาแต่เห็นพี่ช่างเขาใช้การ์ดนะครับเป็นแผ่นๆแต่ผมคิดว่าใช้มือไปเลยไวกว่าเดี๋ยวลองแบบใช้เครื่องมือดูก่อนนะ โอเคตอนนี้ผมได้เริ่มยาแนวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว จะต้องเช็ดเก็บขอบนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวจะให้ดูผลงานนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเรียบร้อยแล้วผมทำการยาแนวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี่คือผลงานเนาะนี่ ตรงนี้เดี๋ยวจะถ่ายดูชัดๆนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับ vlog ในวันนี้เนี่ยมันก็จะดูวุ่นวายหน่อยนะครับดูมีหลายกิจกรรมหลายอย่างเกิดขึ้นมากเลยในหนึ่งวันเนี่ย แต่จริงๆมันเป็นแค่ช่วงนี้เฉยๆที่ มีทั้งซ่อมบ้านมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นจริงๆไม่ได้มีอะไรเยอะขนาดนี้ครับ ก็ผมคิดว่าคลิปต่อๆจากนี้น่าจะแบบ1คลิปต่อ1เนื้อหาเลยอย่างเช่นว่าวันพรุ่งนี้อาจจะเป็นออกกำลังกายล้วนๆอะไรประมาณนั้นครับก็สไตล์ของการทำคลิปก็จะเริ่มเปลี่ยนไปเพราะว่า คิดว่าพรุ่งนี้คงไม่มีอะไรให้มาวิ่งขับรถต้องวิ่งทำงานแต่เวลาละ โอเคครับงั้นสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันอย่าลืมนะครับนี่คือ vlog สไตล์สืบ